การฟื้นฟูพัฒนาการด้านต่างๆเพื่อนำไปสู่ความสามารถในการเรียนรู้ของผู้เรียนที่มีความต้องการพิเศษ แม้คุณครูจะออกแบบ ดูแลและช่วยเหลือ แต่การนำมาซึ่งผลลัพธ์อันยอดเยี่ยม มักมาจากความร่วมมือของครอบครัว ช่วยพัฒนาต่อยอดให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน โรงเรียนสาธิตละอออุทิศ จึงมุ่งทำงานประสานกับครอบครัวอย่างเข้มแข็ง โดยมีเป้าหมายของการทำงานคือ เราทุกคนคือครอบครัวเดียวกัน
สิ่งแรกเลยที่ครูวรรณาบอกผู้ปกครองก็คือ ยินดีต้อนรับเข้าบ้านใหม่นะคะเราเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะคุณพ่อคุณแม่ต้องเดินไปพร้อมกับเรา ก้าวไปพร้อมกันจูงลูกไปพร้อมกับเราผู้ปกครองเดินหาเราได้ตลอดเวลาเช้าขึ้นมาคุณพ่อคุณแม่มาพูดคุยกับคุณครูได้เลยว่าวันนี้ ลูกมีปัญหาแบบนี้จะช่วยอย่างไรนะคะหรือตอนเย็นคุณพ่อคุณแม่มารับคุณครูของเราก็ จะบอกว่าคุณพ่อคุณแม่คะวันนี้ลูกมีพฤติกรรมแบบนี้นะคะคุณพ่อคุณแม่ช่วย ไปสอนลูกตรงนี้หน่อยนะคะเพราะคุณครูสอนไปถ้าคุณพ่อคุณแม่เชื่อเรานะคะช่วยเราลูกจะพัฒนาได้เร็ว
นะคะ เดี๋ยววอร์มก่อนนะ ยกแขนขึ้นค่ะ1เอาลง 2เอาลง
เราจะช่วยเหลือลูกอะถ้าคุณแม่รอด้วยความทุกข์ใช้เวลา1ปีอะแต่ถ้าไม่ได้สอนเลยเนี่ยคือมันอาจจะช้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือทุกคนมีความสามารถที่จะฝึกได้ใช่ไหมคะหรือว่าเรียนรู้ได้แต่ขึ้นอยู่กับต้นทุนที่เขามาน่ะตอนนี้ถึงว่าต้นทุนเขาอาจจะน้อยแต่ถ้าแรงผลักเนี่ยคือเยอะหน่อยเด็กก็จะดีได้ตามความสามารถของเขาที่ค่อยๆดีเพิ่มขึ้นที่นี่เราก็จะให้นักวิชาชีพอะค่ะหรือว่าพ่อแม่ด้วยกันเองมาคุยให้ฟังในกลุ่มของสภากาแฟค่ะให้พบเพื่อว่าอย่างน้อยเนี่ย ไม่ใช่เขาคนเดียวนะที่มีความเครียดมีความทุกข์มีคนที่น้องเขา มีพัฒนาการที่ ไม่ดีเท่าลูกเขาเนี่ยแต่ทำไมพ่อแม่สามารถที่จะมีกำลังใจที่จะฝึกอะค่ะแล้วก็เรียนรู้ที่จะอยู่กับลูกเขาอย่างมีความสุขทุกๆขณะได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่อันนี้เท้าของใคร เท้า ของใครยกมือขึ้น ของ ปอ
ทำให้เรามีความหวังค่ะว่า ลูกเราเนี่ย สามารถที่จะเติบโตได้เหมือนเด็กปกติ จากที่ น้องเนี่ยเข้ามาทำอะไรไม่ได้เลย แล้วก็ แยกจากแม่ไม่ได้ ตอนนี้ก็กลายเป็นว่าคุณแม่บอกว่าน้องปอนั่งรอนะครับ แล้วเดี๋ยวคุณแม่เนี่ยไปธุระแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมา เขาก็สามารถที่จะนั่งรอได้รอจนคุณแม่กลับมา แล้วเขาก็รู้สึกว่าดีใจว่าคุณแม่กลับมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย เห็นคนอื่นเรียนตัวเองจะต้องเข้ามาเรียนด้วย อยากจะเข้ามาไม่ได้เรียนก็จะแบบโอ้ทำไมฉันไม่ได้เข้าอะไรอย่างเงี้ยก็จะร้องไห้บ้าง ซึ่งแบบว่าเราก็บอกเหตุผลเข้าไปเขาก็เข้าใจ
พ่อแม่ช่วยลูกเยอะเกินไป เยอะจนที่เด็กเนี่ย ไม่ได้ตัดสินใจหรือไม่ได้คิดด้วยตนเอง เด็กทุกคน ที่มีความพิการหนักๆเขาก็มีความคิดนะ การร้องของเขานี่คือการปฏิเสธหรือการอยากได้ ไม่ใช่ว่าร้องเพราะไม่อยากทำ ถ้าเด็กอยากกินอยากทำเด็กทำได้หมดแหละ แต่พ่อแม่ไม่เคยปล่อยค่ะ ส่วนใหญ่แล้วกลัวเลอะกลัวสกปรกกลัวคือเกรงใจคนอื่นก็คือมีหลายกลัวมากสำหรับผู้ปกครอง
อึ๊บ เก่ง อึ๊บเก่ง <laughs> ชี้ว่าเก่งไหม เก่งมาก
พอมาเห็นแบบกิจกรรม คุณครูให้เข้าแถว คุณครูพูดกับเด็กเหมือนกับว่าเขารู้แล้วก็เหมือน <laughs> พูดแบบตลกตลกนะเหมือนเฮ้ยคุณครูบ้าเปล่าเด็กพวกนี้จะรู้เรื่องเหรอเวลาจะให้ทำกิจกรรมอะไรก็อ่ะทำแบบนี้นะยืนเต้นให้ดูอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไหวไหมเนี่ยพามาแล้วหลานจะได้อะไรแล้วเราเองต้องมาดูเขาดิ้นร้องแล้วก็รบกวนคนอื่นมันเห็นพัฒนาการที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีกำลังใจว่าเราต้องฝึกเขายังไงเรามีแนวทางที่สำคัญคือมีที่ปรึกษาคุณครูก็จะบอกอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้นะอยู่บ้านต้องสอนเขาเรื่องนี้ให้เขาใจเย็นลงให้เขาสื่อสารความรู้สึกใส่เข้าไปใส่เรื่อยๆโดยไม่ต้องคาดหวังเชื่อมั่นอย่างเดียวคำพูดคุณครูที่นี่จะบอกว่า คุณแม่ต้องเชื่อ ว่าลูกทำได้ แล้วพยายามเปิดโอกาสให้เขาดึงศักยภาพตัวเขาออกมาได้ใช้
ถ้าเกิดว่าผู้ปกครองให้ความร่วมมือดีเด็กก็พัฒนาได้ดีทุกคนนะครับถ้าเกิดว่าผู้ปกครอง รอการช่วยเหลือจากครูฝั่งเดียวซึ่งเด็กมีปริมาณเยอะครูมีปริมาณน้อยแล้วก็เวลาที่ให้เด็กเนี่ย น้อยเด็กก็พัฒนาได้ช้าพอถึงช่วงอายุที่เด็กจะต้องจำเป็นได้เข้าโรงเรียนนะครับเขาก็ความพร้อมบางส่วนก็พร้อมไม่เต็มที่ เข้าโรงเรียนไม่ได้ก็จะเป็นปัญหาว่าจะต้องอยู่ที่บ้านหรืออาจจะต้องกลับมาฝึกต่อเพิ่มเติมตรงนี้ครับเราก็จะมีเด็กกลุ่มนี้อยู่ด้วยครับ
แม่ไก่ออกไข่ ออกไข่มาแล้ว อุ้ย นี่ วันที่สองได้ไข่ ใบที่สอง
ในส่วนตัวผมกับภรรยาเนี่ยก็คือเราจะไม่เร่งอะไรลูกเลย นะฮะเราจะไม่ขีดเส้นว่า เราจะไม่ขีดเส้นแม้แต่ว่าลูกต้องเรียนกับคนอื่นได้ ถ้ามันไปแค่ไหนก็ไปแค่นั้นนะเรารู้แค่ว่าวันนี้ทำให้ดีเวลาอยู่บ้านนี่เวลาฝึกนี่แซมเข้าไปในกิจวัตรประจำวันการพูดก็เช่นเดียวกันนะครับเวลาเราสื่อสารกับเขาเวลาพูดกับเขาเนี่ย เขาพูดออกมาไม่เป็นคำหรอกครับแต่เราก็สมมติว่ามันเป็นคำแล้วก็พยายามบอกเขาว่าถ้าจะพูดความหมายนี้ก็ ออกเสียงอย่างนี้ทำรูปปากอย่างนี้เขาสื่อสารกับเราแล้วเรารับรู้ได้ก็เป็นกำลังใจให้เขาในการที่จะพยายามสื่อสารกับเราต่อด้วยคุณครูในที่นี้เนี่ยเขาก็จะเน้นให้เด็กๆช่วยเหลือตัวเองนะครับซึ่งจริงๆอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ดีแล้วแหละถูกต้องแล้วแหละแต่ด้วยความที่เราเป็นคุณพ่อนะครับพอเราเห็นลูกเราทำอะไรไม่ได้เนี่ยเราก็มักจะรีบใส่ความช่วยเหลือของเราเข้าไปก่อนซึ่งจริงๆในระยะยาวมันไม่ดีนะฮะแต่ครูที่เนี่ยคือจะแบบสอนให้ช่วยเหลือตัวเองนะครับแล้วไปมาระยะยาวเขาก็ทำได้
คุณพ่อจะค่อนข้างที่จะรู้ใจน้องทุกอย่างนะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะโอ๋และเอาใจ ซึ่งโฮปเนี่ยเขาจะรู้ตรงนี้ พอคุณพ่อมาเนี่ยเขาจะไม่ทำอะไรเลย จะประมาณว่าเดี๋ยวกอดเดี๋ยวหอมเดี๋ยวอุ้มกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ แต่เราก็คือพยายามบอกเขาว่าคุณครูเข้าใจนะ คุณครูก็รักน้องเหมือนกัน เพียงแต่ว่าความรักของคุณพ่ออ่ะคือบางทีมันมากเกินไป ทำให้ศักยภาพในตัวของน้องเนี่ยที่มันมีดีๆอยู่แล้วเนี่ยมันไม่ได้ออกมาเลย มันจะถูกเก็บอยู่อย่างนั้น
เสร็จแล้วคุณครูส่งให้ย่าแล้วนะส่งให้ย่าหน่อย เก่งมากเลยเยี่ยมใช่ใช่กาฟิลเก่งใครเก่ง กาฟิลเก่งเนี่ยกาฟิลเก่งใช่เปล่า ใช่ กาฟิลเก่ง
ฝึกที่โรงเรียนนี่กลับไปก็ฝึกต่อมั่งทำได้มั่งไม่ได้มั่งอะเนาะเพราะว่าไม่ทัน ก็ดีขึ้นก็ฟังคำสั่ง เวลาเขาดีขึ้น ตอนช่วงที่เขายังไม่ตีหัวก็ไม่เป็นไรพอเขาตีหัวเครียด ว่าจะหายไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดตีอย่างนี้เรื่อยไปเราก็ไม่ไหวแม่เพราะว่าต้องล้างเรื่อยตีเขียวหมดอ่ะคือจะสื่อสารกับเราแล้วเราไม่เข้าใจจะเอาอะไรป่วยหิวพอมาสักพักหนึ่งเขาก็ดีขึ้นพอเราอยากได้อะไรพอเราเขาก็สื่อสารให้เรารู้เวลาเราพูดเขามองตาเราเนี่ยนะก็เขาก็จูปากตามดีใจนะว่ารู้เรื่องขึ้นแล้วถ้าเกิดเราไม่มีเราแล้วก็คงจะอยู่กับคนอื่นได้อะไรเงี้ย
จากสังเกตว่าไม่มีใครค่อยคุยกับสิ่งที่เขาต้องการนะคะอันเนี้ยตามที่พฤติกรรมที่เขาแสดงออกมาอย่างเช่นว่าถ้าเขาไม่ชอบเขาตีหัวใช่ไหมคะเพราะนั่นคือเขาบอกว่าอย่านั่งนานนะเขาจะไปแล้วนะก็คือหมายความว่าคือเราก็ต้องให้โอกาสเขาบอกนิดนึงแต่ถามว่าเรายังให้ไปไหมเรายังไม่ให้ไปนะก็เพื่อให้เขารออีกนิดนึงอะค่ะแล้วทำไปแบบนี้สักระยะหนึ่งเนี่ยกาฟิลอะดีขึ้นอย่างชัดเจนนะคะตรงส่วนนี้เขาก็จะรับรู้เหตุผลแล้วก็สื่อสารได้กับเราดีขึ้น
ปิด เปิด รุ่นที่สอง ปิด เปิด3อีกยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
จริงๆสำคัญมากคือไม่เฉพาะในห้องเรียนที่เด็กจะได้รับการกระตุ้นนะคะมันต้องมีการกระตุ้นต่อเนื่องทั้งที่บ้านด้วยแล้วก็การสื่อสารกับคนที่บ้านสำคัญมากเพราะว่าถ้าไม่สร้างความเข้าใจที่ตรงกันให้เป็นในแนวทางเดียวกันนี่เด็กจะสับสนระยะเวลาที่จะช่วยเด็กได้เนี่ยส่วนใหญ่รู้ๆกันอยู่แล้วว่าช่วง7 ขวบปีแรกนะคะการยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมีความสำคัญเพราะว่า ถึงแม้ตอนนี้เราบอกว่าเราไม่มีเวลาขอทำงานก่อนแต่ถ้าเกิด7 ปีผ่านไปแล้วเงินมากองตรงหน้าคุณเป็นล้านคุณก็ไม่สามารถที่จะซื้อเวลาตรงนั้นกลับคืนมาได้
ความสงสารลูกอะค่ะก็คือไม่สามารถที่จะฝืนใจลูกได้อะไรเงี้ยค่ะก็ ลูกจะทำอะไรก็ตามใจลูกอะค่ะหรือว่าอายอะไรเงี้ยค่ะที่จะในการฝึกที่จะพาออกข้างนอก ก็จะทำให้พัฒนาการตรงนั้นช้าทำใจแล้วก็กล้าที่จะลุยกับลูกนะคะครอบครัวช่วยกันคุยกันปรึกษากันนะคะแล้วก็ร่วมมือไปทางทิศทางเดียวกันปรับพฤติกรรมก็ทางเดียวกันเด็กดีขึ้นค่ะ ก็มีคุยมีแลกเปลี่ยนกันว่าตอนนี้น้องไปฝึกของเราแล้วไปฝึกที่ไหนเพิ่มเติมบ้างเราอยากรู้ข้อมูลนะคะไปเพิ่มเติมตรงนี้มาเป็นยังไงอะไรค่ะลองดูซิมันนิ่มๆเรียบๆนะคะเงาะนี่เขาเรียกว่าเงาะเงาะมันจะเป็น ลองจับดูนะคะมีขนแต่มันแข็งนะคะมันแข็งแข็ง
ฝึกให้เขารู้จักจับเหมือนที่คุณครูสอนแต่ซึ่งแต่ก่อนนี้เขาแทบจะแบบเวลาเราให้เอื้อมมือจับอย่างนี้เขาจะอย่างนี้เลย เดี๋ยวนี้ก็มีมาจับแล้วสัมผัสอะไรได้เยอะค่ะสำหรับเด็กตาเนี่ย คุย ให้มากที่สุดเพราะเขาจะไม่เห็นเขาจะไม่รู้ไอ้โต๊ะวางอยู่ตรงนี้ไม่เห็นเก้าอี้วางอยู่ตรงนี้ไม่เห็นมาคุณครูบอกวิธี ให้เด็กจับมือเราต้องจับมือเขาทำค่ะสร้างกำลังใจกับตัวเองก่อนลูกเราถึงจะมีพลังขึ้นมาอยากให้ลูก แบบดีกว่าที่เขาเป็นอยู่อะค่ะต้องไม่ใช่ว่าเขาได้แค่นี้ก็ปล่อยไว้แค่นี้ไม่ใช่เราต้องช่วยเหลือเขาให้มากที่สุด
คือไปดูเขาตั้งแต่ ตอนนั้นประมาณสัก3 เดือนได้มั้งคะที่อยู่ในตู้อบพ่อแม่ทำใจไม่ได้เลยอะค่ะว่าเขาจะต้องเลี้ยงยังไงอะค่ะศูนย์ EI อะค่ะบริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่มของเราเนี่ยเป็นการช่วยเหลือเด็กตาบอดที่ทำมาครบประมาณ21 ปีแล้วนะคะเต็มๆที่เราจะเชี่ยวชาญด้านเด็กตาเนี่ยคือถือว่าสูงอะค่ะไม่ต้องห่วงเลยถ้าพ่อแม่เชื่อมั่นในสิ่งที่เราบอกและในสิ่งที่เราฝึกอะค่ะเขาก็จะต้องทำได้ตามต้นทุนที่เขามี
ถ้าแรกพบความพิการนะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่รู้ว่าลูกตัวเองเป็นอะไร หรือไม่มั่นใจว่าเป็นอะไร เอ๊ะ ลูกเราไม่หือไม่อือเลย ไม่หันซ้ายไม่หันขวา สิ่งแรกคือ 1 คุณพ่อคุณแม่ควรจะไปพบหมอ เมื่อหมอวินิจฉัยแล้วว่าลูกเป็นอะไร ก็ควรจะไปตามศูนย์การศึกษาพิเศษต่างๆนะคะ ที่มีการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม หรือมาที่ศูนย์ของเรา ศูนย์ของเราเนี่ยรับตั้งแต่ แรกตั้งแต่อยู่ในท้อง <laughs> มาจองคิวตั้งแต่อยู่ในท้องนะคะ อย่าอายที่จะเอาลูกไว้ที่บ้านนะคะ เราต้องช่วยเขาตั้งแต่เล็กๆ ถ้าเราสามารถช่วยเขาได้ตั้งแต่ เล็กๆ อายุน้อยๆเนี่ย ความเติมเต็มที่จะให้เขาเหมือนกับเด็กปกติทั่วๆไปเนี่ยมันจะมีเปอร์เซ็นต์ได้มากนะคะ มาหาเราได้นะคะ คุณครูการศึกษาพิเศษเนี่ยจะช่วยท่านได้นะคะ แล้วก็ เรื่องค่าใช้จ่ายก็ไม่มีอยู่แล้ว แล้วเราก็ช่วยนะคะ ช่วยหลายทาง ทางโทรศัพท์เราก็ช่วยไปเยี่ยมบ้านนะคะ คุณพ่อคุณแม่ไม่มีสตางค์เราก็ไปดูแลให้ที่บ้าน ไปให้คำแนะนำที่บ้านนะคะ ครอบครัวคือพ่อแม่ โรงเรียนครูเนี่ยไปในทิศทางเดียวกันนะคะ เดินไปพร้อมๆกัน ก้าวไปพร้อมๆกัน มีอะไรพูดคุยกันเหมือนคนในครอบครัวเดียวกันนะคะ รับรองเลยค่ะว่าลูกนะคะจะพัฒนาได้อย่าง 100% ครูกันดาบอกเลยว่ายังไงลูกก็พัฒนาได้ เด็กพิการทุกคนนะคะ สามารถพัฒนาได้ตามศักยภาพของเขาค่ะ